โรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู ตั้งอยู่ที่เลขที่ 25 หมู่ 12 บ้านสันติสุข ตำบลท่าช้างคล้อง อำเภอผาขาว จังหวัดเลย ปัจจุบันมีเนื้อที่ 216 ไร่ 40 ตารางวา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,254 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 64 คน
ภายใต้การบริหารงานสถานศึกษาของท่านผู้อำนวยการ นายดิเรก ศรีโยธา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายงานบริหารวิชาการ นางสาวณญาดา คุณประสิทธิ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายงานบริหารงบประมาณ นางสาวศิราณี ปาบหลอด และรองผู้อำนวยการฝ่ายงานบริหารทั่วไป นางสาวบังอร ศรีโยธา ปรัชญาของโรงเรียน สุสิกโข ลภเต ปัญญัง ผู้ศึกษาดีย่อมมีปัญญา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์ บริหารจัดการศึกษาเทียบเคียงมาตรฐานสากล และเป็นต้นแบบโรงเรียนคุณธรรมชั้นนำ ภายในปีพุทธศักราช 2566
อัตลักษณ์ของนักเรียน จิตอาสา เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม สีประจำโรงเรียนคือ สีเทาและสีแดง สีเทาหมายถึงความสำเร็จ สีแดงหมายถึงความกล้าหาญ ดิฉันนางสาวศิริมาศ เสียคหาส ครูพี่เลี้ยงชื่อนางสาวศิรินยาภรณ์ การเกษม ชื่อเล่นครูแอน อายุ 32 ปี ตำแหน่งครูชำนาญการ จบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย จากการสังเกตครูพี่เลี้ยงระหว่างการสอน ครูแอนมีการเอาใจใส่นักเรียนเป็นอย่างดี มีวิธีการจัดการเรียนการสอนที่ทำให้นักเรียนสนใจในการเรียน กระตือรือร้นในการเรียน และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีกิจกรรมที่ตอบสนองความแตกต่างระหว่างผู้เรียน มีการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บรรยากาศการสังเกตครูพี่เลี้ยงในการจัดการเรียนการสอน นางสาวศิรินยาภรณ์ การเกษม ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/6 ลักษณะของครูผู้สอนมีการส่งเสริมการเรียนรู้ให้เป็นไปได้ด้วยดี และมีประสิทธิภาพหลายประการเช่น มีความรู้ในรายวิชาที่สอนชัดเจน สามารถนำความรู้มาถ่ายทอดได้ มีเจตคติที่ดีต่อการสอน ซึ่งหมายถึงมีความปรารถนาดีต่อผู้เรียน รักวิชาที่สอน และรักการสอน นอกเหนือจากความรู้ความสามารถในการสอนแล้ว ยังมีความเข้าใจผู้เรียน มีความห่วงใยผู้เรียน ยอมรับผู้เรียนอย่างที่เขาเป็น พยายามส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนการสอน มีความสุขในการเรียน ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นการจัดการเรียนการสอนที่ดีทั้งสิ้น
การศึกษาผู้เรียนรายกรณี Case Study เด็กชายนฤนาถ บุญประคม หรือน้องเปรม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/6 จากการสังเกตการสอนรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/6 ดิฉันได้พบว่าเด็กชายนฤนาถ บุญประคม หรือน้องเปรมมีพฤติกรรมไม่กล้าแสดงออก และเขียนคำไม่ถูกต้อง แต่ทำงานที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี จากปัญหาที่เกิดขึ้น ดิฉันจึงได้ปรึกษากับครูพี่เลี้ยง เพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหาและส่งเสริม เด็กชายนฤนาถ บุญประคม ดังนี้ เข้าไปพูดคุยกับนักเรียน สอบถามถึงปัญหาการไม่กล้าแสดงออก และเขียนคำไม่ถูกต้องของนักเรียน แนะนำเรื่องการเขียนคำให้ถูกต้องกับนักเรียน สร้างข้อตกลงกับนักเรียนว่า หากเขียนคำได้ถูกต้องและกล้าแสดงออกจะมีรางวัลให้ ขอความร่วมมือกับเพื่อนในห้อง ช่วยกระตุ้นนักเรียนให้มีความกล้าแสดงออก และฝึกเขียนคำให้ถูกต้องมากขึ้น จากการแก้ปัญหาและพฤติกรรมในเบื้องต้นพบว่า เด็กชายนฤนาถ บุญประคม มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น พฤติกรรมในห้องเรียนเริ่มเปลี่ยนแปลง มีความกล้าแสดงออกเพิ่มมากขึ้น เขียนคำได้ถูกต้องมากขึ้น
ดิฉันนางสาว Janesuda Putalun ครูพี่เลี้ยงชื่อนางสาววัชราภรณ์ คำลา ชื่อเล่นครูพร อายุ 41 ปี ตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ จบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย จากการสังเกตครูพี่เลี้ยงระหว่างการสอน พบว่าครูพรมีการแต่งกายด้วยชุดที่สุภาพเรียบร้อย มีอารมณ์ที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ก่อนที่จะเข้าบทเรียน ครูมีการพูดคุยทักทายนักเรียนอย่างเป็นกันเอง และได้ตรวจสอบบรรยากาศห้องเรียน และจัดระเบียบความเรียบร้อยภายในห้องเรียน ก่อนที่จะทำการเรียนการสอน บรรยากาศการสังเกตครูพี่เลี้ยง ในการสังเกตการเรียนการสอน นางวัชราภรณ์ คำลา ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/6 ครูผู้สอนถ่ายทอดเนื้อหาวิชาได้เป็นอย่างดี มีการกระตุ้นผู้เรียนโดยการตั้งคำถามเป็นระยะๆ ครูผู้สอนพยายามส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนการสอนให้มากที่สุด เพื่อให้นักเรียนมีความสุขในการเรียน ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นการจัดการเรียนการสอนที่ดีทั้งสิ้น การศึกษานักเรียนรายกรณี Case Study นายชยางกูร พุทธจันทร์ หรือน้องพิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/6 จากการสังเกตพฤติกรรมพบว่า น้องพินมาเข้าแถวทำกิจกรรมหน้าเสาธงในตอนเช้า และเข้าเรียนคาบแรกไม่ทัน ในบางครั้งมีการขาดเรียน เพราะต้องทำงานช่วยคุณพ่อที่บ้าน และในวันที่สามารถมาโรงเรียนได้ จะมาเข้าแถวและร่วมกิจกรรมตามปกติ แต่ในชั้นเรียนจะเรียนไม่ทันและส่งงานช้ากว่าเพื่อนๆในห้อง ทั้งยังมีผลการเรียนในเทอมที่ผ่านมา ติดศูนย์ รมศ. ทั้งหมด 11 ตัว จากปัญหาที่เกิดขึ้น ดิฉันจึงได้ปรึกษากับครูพี่เลี้ยง เพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหาให้กับน้องพิน ดังนี้ เข้าไปพูดคุยกับนักเรียน สอบถามถึงปัญหาการส่งงานไม่ทัน และการติดตามแก้ศูนย์รมศ.ของนักเรียน และการช่วยแนะนำให้คำปรึกษาในเรื่องการแบ่งเวลาในการทำงานช่วยที่บ้าน และการเรียนให้สมดุลกันมากขึ้น และให้คำแนะนำในเรื่องการทำการบ้าน การติดตามงานที่คุณครูได้มอบหมาย ใช้การพูดให้กำลังใจและแรงบันดาลใจ สร้างพลังบวกเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับนักเรียน จากการแก้ไขปัญหาและพฤติกรรมในเบื้องต้นพบว่า น้องพินเริ่มมีความกระตือรือร้นในการติดต่อกับครูประจำรายวิชาที่ตนเองติดศูนย์รและมศ.และเริ่มมีการจัดแบ่งเวลาในการทำงานช่วยที่บ้านและการเรียนได้สมดุลมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีการวางแผนในสายอาชีพที่ตนเองใฝ่ฝันได้อย่างชัดเจน
ที่ได้เข้าร่วมขณะฝึกปฏิบัติวิชาชีพครูระหว่างเรียน 1 ได้รับมอบหมายในการยืนต้อนรับนักเรียนที่หน้าโรงเรียนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เป็นเวลา 2 สัปดาห์ ควบคุมความเป็นระเบียบของนักเรียนในการเข้าแถวเคารพธงชาติ เข้าร่วมกิจกรรมค่ายพัฒนาทักษะวิชาการ เสริมสร้างความรู้สู่ศตวรรษที่ 21 ณ โรงเรียนบ้านพวยเด้งสันติสุข เข้าร่วมการประชุมประจำเดือน และการประชุมจัดเตรียมงานวันครู ร่วมกับคณะครูและผู้บริหารโรงเรียนสันติวิทยาสรรค์
ร่วมกิจกรรมวันครู โดยได้รับหน้าที่ในการดูแลการลงทะเบียนของคณะครูที่มาร่วมงานวันครู และร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาวันครู เข้าร่วมพิธีมอบทุนปัจจัยพื้นฐาน โดยได้รับหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยของนักเรียนและผู้ปกครองที่มารับทุนปัจจัยพื้นฐาน และเข้าร่วมกิจกรรมเข้าค่ายผู้บำเพ็ญประโยชน์ โดยได้รับหน้าที่ควบคุมแถวและจัดเตรียมค่ายผู้บำเพ็ญประโยชน์ และช่วยกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงในการทำความสะอาดบริเวณสวนป่าและหน้าโรงเรียน
เราในฐานะนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์ นายดิเรก ศรีโยธา ที่ได้ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี รู้สึกได้ถึงความอบอุ่น เหมือนเป็นแขกรับเชิญของเจ้าของบ้าน ที่มีอัธยาศัยดีและใจกว้าง ขอขอบพระคุณค่ะ